กองทัพรัสเซียสกัดโดรนคามิกาเซ่แผ่นดินไหวในโนโวรอสซิส สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก ในช่วงเช้ามืดของวันนี้เวลาประมาณตีสองกว่าๆมีรายงานว่าโดรนคามิกาเซ่จากยูเครน ได้พุ่งทะยานออกจากฐานปล่อยโดรนและมันพุ่งทะยานตรงไปยังภาคใต้ และพุ่งทะยานเลยผ่านแหลมไครเมียเข้าไปยังพื้นที่อานาปาในจังหวัดคราสโนดาประเทศรัสเซีย ในระหว่างนั้นเองระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียก็พุ่งทะยานออกจากฐานยิงเพื่อทำการสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครน แหล่งข่าวในท้องถิ่นได้นำเสนอคลิปภาพ เหตุการณ์ที่ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้พุ่งทะยานเข้าสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่หรือที่เรียกกันว่าโดรนพิฆาต ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้แหวกว่ายอากาศ ขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนืออานาปา ในขณะที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนก็พุ่งทะยานเข้าไปยังอานาปา จากนั้นทั้งสองอย่างก็พุ่งทะยานกระทบกัน ส่งผลให้เกิดเสียงระเบิดอย่างรุนแรงในพื้นที่อานาปา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาตีสองยี่สิบเอ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่นอานาปาจังหวัดคราสโนดาประเทศรัสเซียดูเหมือนว่าจะมีเสียงปืนต้านอากาศยานจากทหารรัสเซียที่ประจำการในพื้นที่ดังกล่าวพยายามใช้ปืนยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ ระหว่างที่โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าว เสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศของรัสเซียก็ส่งเสียงแจ้งเตือนประชาชนให้รับทราบว่า อาจจะมีโดรนคามิกาเซ่หรือมิสไซล์พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าว หลังจากนั้นเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศก็เงียบลง เสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศได้ส่งเสียงแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่โนโวรอสซิสพื้นที่ที่อยู่ถัดไปจากอานาปาด้วย ในระหว่างนั้นเองมีโดรนคามิกาเซ่พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่โนโวรอสซิสแต่ว่าหน่วยต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้ทำการยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับของยูเครนซึ่งทางรัสเซียได้รายงานว่าสามารถยิงสกัดกั้นโดรนของยูเครนไว้ได้ หลังจากที่ได้ทำการยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนไว้ได้แล้วเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศก็เงียบลง หลังจากเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศเงียบลงแล้วประมาณ สองถึงสาม นาทีก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในพื้นที่โนโวรอสซิส ตามการรายงานได้ระบุว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนั้น วัดระดับแรงสั่นสะเทือนหรือว่าความรุนแรงได้ที่ สี่จุดเจ็ด แมกนิจูด ชาวบ้านในท้องถิ่นได้บันทึกคลิปภาพระหว่างเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในพื้นที่โนโวรอสซิส อาคารที่พักอาศัยสั่นสะเทือน ทั้งอาคารในพื้นที่เมืองโนโวรอสซิส และอาคารที่อยู่ในพื้นที่เมืองที่อยู่รอบๆ ก็สามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้อย่างชัดเจน ยังไม่มี การรายงานความเสียหายหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหว
Что так дом трясет? Охуеть!
ขนาด สี่จุดเจ็ด แมกนิจูดในครั้งนี้ เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนๆ หน้านี้ก็มีรายงานว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวใกล้ๆกับสะพานเคิร์ชแหลมไครเมีย
Нет, дом трясет. Нет, нормально.
แต่ก็เป็นแผ่นดินไหว
Ты слышала, как трясет, ебать?
ในระดับที่ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับอาคารสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งเป็นตึกสูงหลายชั้น ตามการรายงานได้ระบุว่า
Да фиг его знает.
ระดับแผ่นดินไหวที่จะสร้างความเสียหายให้กับอาคารสิ่งปลูกสร้าง ก็จะต้องมีระดับ เจ็ด ขึ้นไปครับ และความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นก็แล้วแต่ว่าจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวนั้นเกิดขึ้นตรงไหน และอยู่ลึกลงไปใต้พื้นดินกี่เมตร จุดที่มักจะเกิดแผ่นดินไหวก็คือพื้นที่ที่เรียกว่าผิวเปลือกโลกครับ พื้นที่เหล่านี้มักมีรายงานว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง ลักษณะสิ่งที่เรียกว่าผิวเปลือกโลก หรือว่าบางคนเรียกมันว่าวงแหวนแห่งไฟ ก็จะเป็นในลักษณะที่คล้ายๆกับว่า ผิวเปลือกของโลกนั้นมันมีการเคลื่อนตัวเป็นระยะระยะครับ ถ้าเคลื่อนตัวหรือว่าขยับแรง แผ่นดินไหวก็อาจจะเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่ง การระเบิดของภูเขาไฟ ในพื้นที่ที่เรียกว่าวงแหวนแห่งไฟนั้นมักจะเกิดเหตุแผ่นดินไหวบ่อยครั้งครับ นอกจากจะเกิดเหตุแผ่นดินไหวบริเวณวงแหวนแห่งไฟแล้ว พื้นที่ที่เรียกว่ารอยเลื่อน ก็มักจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวบ่อยครั้งครับ เมื่อวานนี้ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีเข้าใส่สถานีแก๊สในกรามาตอสประเทศยูเครน การโจมตีดังกล่าวส่งผลให้สถานีแก๊สได้รับความเสียหาย รถยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่ภายในสถานีแก๊สก็ถูกทำลายไปหลายคัน หน่วยบริการฉุกเฉินของยูเครนเข้าประจำการในจุดเกิดเหตุ นอกจากนี้อาคารบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้รับความเสียหายด้วย ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ เก้า และ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่ทำการโจมตียูเครนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลำ หน่วยต้านอากาศยานของยูเครนกองทัพอากาศของยูเครน สามารถยิงสกัดกั้นไว้ได้จำนวน หนึ่งร้อยสิบ ลำ โดรนที่เหลือพุ่งทะยานเข้าใส่อาคารบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างและพื้นที่เป้าหมายอื่นๆในยูเครน โดรน สิบสาม ลำได้พุ่งทะยานเข้าใส่ หก พื้นที่ในยูเครน ในระหว่างที่ยูเครนรายงานว่าสามารถสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียไว้ได้จำนวน หนึ่งร้อยสิบ ลำจากทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลำนั้น การโจมตีด้วยโดรนคามิกาเซ่โดยกองทัพรัสเซียยังคงดำเนินต่อไป และหน่วยต้านอากาศยานของยูเครนยังคงเดินหน้าในการสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซีย และยูเครนได้ประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนชาวยูเครนได้ดำเนินการในการรักษาตนหรือว่าป้องกันตน ตามหลักเกณฑ์ว่าด้วยเรื่องความปลอดภัย ระหว่างที่มีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศแจ้งเตือน การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงเช้าวันนี้ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบหก ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่าฝ่ายกองทัพรัสเซียนั้นสูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบ นาย เสียกำลังพลเพิ่ม เก้าร้อยแปดสิบ นายเมื่อวานนี้ คือทหารรัสเซียที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บระหว่างการสู้รบ รถถังถูกทำลาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก คัน ถูกทำลายเพิ่ม สอง คัน รถเกราะถูกทำลาย สองหมื่นสี่พันสิบแปด คัน ถูกทำลายเพิ่ม สิบห้า คัน ปืนใหญ่ถูกทำลาย สามหมื่นเจ็ดพันแปดสิบเก้า กระบอก ถูกทำลายเพิ่ม สามสิบสาม กระบอก เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องถูกทำลาย หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ระบบป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานถูกทำลาย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ถูกทำลายเพิ่ม สอง เครื่องบินรบรุ่นต่างๆถูกทำลาย สี่ร้อยสามสิบห้า ลำ เฮลิคอปเตอร์รุ่นต่างๆถูกทำลาย สามร้อยสี่สิบเจ็ด ลำ โดรนสอดแนมและจู่โจมถูกทำลาย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ลำ ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ลำ ครูซมิสไซล์ถูกทำลาย สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ลูก เรือรบรุ่นต่างๆถูกทำลาย ยี่สิบแปด ลำ เรือดำน้ำถูกทำลาย สอง ลำ ลำแรกคือรอสตอฟออนดอน ลำที่สอง โนโวรอซิส รถบรรทุกรถบรรทุกน้ำมันถูกทำลาย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คัน ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คัน อุปกรณ์พิเศษถูกทำลาย สี่พันเจ็ดสิบ ถูกทำลายเพิ่ม หนึ่ง ตัวเลขอาจจะสูงกว่าที่รายงาน แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า ทหารยูเครนสามารถยึดคืนพื้นที่หมู่บ้าน เทอร์นูวาเต ซึ่งอยู่ในจังหวัดซัปโปริเซียคืนมาได้สำเร็จแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้กองทัพรัสเซียยกกำลังพลเข้าไปและตรึงกำลังพลเอาไว้ที่นั่น ยูเครนได้มีการเตรียมการบุกไปข้างหน้าและสามารถตีโต้ยึดคืนกลับมาได้ และนอกจากนี้ยังสามารถปลดปล่อยหมู่บ้านที่มีชื่อว่าพรีโดโรสนีที่อยู่ใกล้เคียงกัน ปลดปล่อยหมายถึงขับไล่กองทัพรัสเซียให้ถอยพ้นจากหมู่บ้านดังกล่าว ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่ากำลังพลของฝ่ายกองทัพรัสเซียที่ถูกส่งไปทำสงครามในยูเครนและในเวลานี้มีกำลังพลประมาณ สามแสนห้าหมื่น นายถึง สี่แสนห้าหมื่น นาย ในแต่ละเดือนนั้นกองทัพรัสเซียมีการส่งกำลังพลเข้าไปเสริมในพื้นที่การสู้รบประมาณ สามหมื่นห้าพัน นายต่อเดือน และยูเครนได้รายงานว่าสามารถสกัดกั้นและทำการโจมตีทหารรัสเซีย ส่งผลให้ทหารรัสเซียเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บประมาณเกือบ สามหมื่นห้าพัน นายหรือใกล้เคียงกับจำนวนกำลังพลที่กองทัพรัสเซียเสริมเข้าไปในยูเครนในแต่ละเดือน การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับ